ใครที่ยังไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่อยากจะ burn ไขมันแล้วก็ให้ดึงไขมันเก่าออกไปใช้หน่อยแนะนำตัว เอสชัวร์พลัสตัวนี้เลยค่ะเพราะเขามีสารสกัดนะคะไม่ว่าจะจากส้มซัตสึมะนะคะที่มีการวิจัยออกมาค่ะว่าสามารถช่วย burn ไขมันนะคะช่วยเอาไขมันออกไปตามส่วนต่างๆที่มีไขมันสะสมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราทานวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมใช่ไหมในระยะเวลาสิบสองสัปดาห์ค่ะจะลดไขมันได้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยเฉพาะไขมันในช่องท้องนะคะตัวนี้ดีมากๆและส้มซัตสึมะสายพันธุ์ของเรานะคะเป็นส้มซัตสึมะที่เอาไปผ่านนวัตกรรม far infrared ค่ะที่ดูดซึมได้มากกว่าทั่วไปแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าทั่วไปถึงสามเท่าจากผลงานวิจัยนะคะและมีสารสกัดจาก L-Carnitine ทั้ง L-Tartrate แล้วก็ fumarate อีกด้วยค่ะมีสารสกัดจากชาเขียวนะคะและฟักทองค่ะฟักทองเขาค้นพบว่ามีสารตัวหนึ่งค่ะที่จะมาช่วยเพิ่มซีโรโทนินให้กับร่างกายของเราซีโรโทนินคืออะไรถ้าใครมีซีโรโทนินน้อยนะคะในร่างกายจะทำให้เราหิวบ่อยหิวจุกจิกแล้วก็หิวทั้งวันกินอะไรก็แบบไม่อิ่มนะคะแต่ถ้าซีโรโทนินในร่างกายของเราเนี่ยไม่ขาดนะคะเราก็จะเป็นคนที่ไม่ทานจุกจิกค่ะแล้วก็อิ่มไวมากๆเลยนะคะเห็นไหมสารสกัดแต่ละตัวคือดีมากๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ burn อยากจะลดไขมันนะคะลดสัดส่วนนะแนะนำเลยค่ะกินเม็ดแรกคุณก็รู้แล้วค่ะว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ